สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันหยุดของแนทนะ วันนี้ปิดร้านหนึ่งวันพาทุกคนไปเที่ยวกับแนทหนึ่งวันนะคะ วันนี้จะไปตั้งแคมป์ปลอมๆกันหน่อยนะ ก็คือเช้าไปเย็นกลับค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนะคะ เราออกเดินทางจากบางใหญ่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจังหวัดกาญจนบุรีกัน แต่ระหว่างทางเราจะขอเริ่มทริปด้วยการไปกินข้าวค่ะ ไปกินข้าวที่ร้านหมอชูนะคะ ที่มีแกงป่าที่แบบรสเด็ดมากแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดนะ เดี๋ยวหน้าตาอาหารจะเป็นยังไงนะคะ แล้วมันจะเผ็ดจริงแค่ไหนนะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ ที่แรกมาถึงค่ะ เขาเติมพลังกับกาแฟนะคะ ร้านมอคค่าพอตนะคะ คือตอนนี้ง่วงมากยังไปไม่ถึงหมอชูนะ นี่ เราจะลงไปกินแล้ว
อ้าวพี่ก้องสวัสดีครับ
อ่ะ เมื่อกี้นะคะ เห็นร้านนี้นะ ติดป้ายอยู่มันเป็นกาแฟแบบ slow bar นะคะ ชื่อร้านริมทางมอคค่า มีตัวไหนแนะนำบ้างคะ
แนะนำเหรอ
ใช่
ถ้าแนะนำก็แสดงว่าเป็นผมชอบกินนะ มีผาฮีครับ มีผาฮีแล้วก็มีแม่จันใต้
ค่ะ
มีแม่ออนครับ แล้วก็ตอนนี้เมล็ดนอกของผม ตอนนี้ก็มีโคลัมเบียพีชแล้วก็
ค่ะ
บราซิล แล้วก็เอ่อเอธิโอเปียฮะ
โหมันเยอะแล้วว่า <laughs> เลือกไม่ทันน่ะ
<laughs> ต้องต้องถามว่าพี่ชอบกินแบบไหนครับ
ชอบเข้มๆค่ะ ตอนนี้อยากได้เข้มๆ
ชอบเข้มๆคือ body เยอะๆเนาะ
ใช่
ได้ ก็จะเป็นเมล็ดไทยครับของบูคอ
งั้นหนึ่งค่ะ
ครับ เป็นอเมริกาโน่เนาะครับ
แล้ว ใช่ค่ะ
เย็น
เอาเย็นดีกว่าตอนนี้
ครับได้
ได้จัดกาแฟมาแล้วสองแก้ว แก้วแรกเป็นอเมริกาโน่นะคะ ขอ body เข้มๆมานะคะ พี่เขาจัดให้ สดชื่นมาก อีกแก้วหนึ่งนะคะ ขอลองเป็นแบบลาเต้นะ
เหรอ เดี๋ยวว่าเยอะจัง
คือนมอ่ะ หอมอร่อยมากเลย
โอ้ยมันท่อนทุนเลยดิ
ฟินมาก ให้ดูอีกทีนะ เมนูของร้านเขา
ฮะ คลาสสิกอะคลาสสิกเรียกว่าสองตัน
เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะคะ
ใช่ครับ
ดูดีมากเลย ทำพุงอ่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะถึงหมอชูแล้ว หลังจากกินกาแฟกันมาเรียบร้อย ตอนนี้เป็นคิวของอาหารคาวแล้วค่ะ เตรียมตัวต้อนรับความเผ็ดกันแบบสุดๆไปเลย หลังจากขับรถมาไม่ถึงห้านาทีนะคะ ถึงแล้วร้านหมอชู เดี๋ยวเราจะไปกินแล้ว อยากกินมากเลย นี่นะคะ พาไปดูบรรยากาศโดยรอบของร้านหมอชู ร่างกายเตรียมตัวรับความเผ็ดแบบที่สุดแล้ว มาแล้วเมนูแรกนะคะ อันนี้เป็นหมูผัดเผ็ดนะ ที่ใส่หน่อไม้ด้วยโห แค่นี้กลิ่นอายความเผ็ดก็มาแล้วจ้า ตอนนี้กำลังรอแกงป่านะคะ อย่างใจจดใจจ่อมากๆเลย โอ้ยหิวแล้ว ดูสิ ความพริกอะ เต็มๆเน้นๆเลย โอ้โห เอ๊ะ นี่ไก่ใช่ไหมเนี่ย ไก่เหรอ ทำไมเนื้อมันสีเข้มๆ อ๋อ มันมีตับด้วยอ่ะ นี่ค่ะ พร้อมลุยแล้วอ่ะ จะแซ่บปากเบิร์นขนาดไหน โห แต่สมุนไพรก็เยอะมากอยู่นะ คือร่างกายพร้อมปะทะความเผ็ดอ่ะ แกงป่าไก่ อืม อร่อยมาก มันเป็นแกงป่าที่แบบเผ็ดนะ แต่ว่ามันอร่อยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยอาหาร คำแรกไม่เท่าไหร่ กินคำถัดๆไปเท่านั้นอะ มันเหมือนแบบยิ่งกินน้ำลงไปนะ มันจะยิ่งเผ็ด เหมือนความเผ็ดแบบ มันเป็นน้ำมันช่วยกระจายความเผ็ดของพริกอะ ให้เผ็ดขึ้นมาอีก มันเผ็ดร้อนด้วยจ้ะ เผ็ดมาก เผ็ดมาก เผ็ดเกินต้านไหมล่ะคะ ตอนนี้ต้องขอพึ่งไข่เจียวแล้ว นี่จ้า ไข่เจียวฟูฟู ไข่เจียวหมูสับของร้านหมอชูนะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ ก็อยากเป็นสายคาเฟ่ต่อ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Cinnamon Coffee นะคะ แก้วของแนทนะ เป็นเมนูยูสุ coffee นะ ตรงนี้จะเป็นชั้นยูสุ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกาแฟ ใช้กาแฟตรงนี้เลือกเป็นกาแฟที่คั่วเข้มนะคะ จะไปลองกิน อืม กาแฟยูซุแบบว่าสดชื่นมาก แล้วก็ได้ layer กาแฟที่เข้มข้น เพราะว่าเป็นคั่วเข้มนะคะ ได้กาแฟแล้วเดี๋ยวเราไปดูกระต่ายกัน แล้วก็ดูสวน เขาเรียกว่าสวนอะไรอ่ะ ข้างในเขาเรียกว่าสวนอะไร อ่ะ แล้วก็เข้าไปดูสวนผักออร์แกนิกกันนะคะ ทุกคนเคยสงสัยไหมอะว่ากระต่ายกับไก่อะไรเกิดก่อนกัน ไก่กับกระต่ายอะไรเกิดก่อนกัน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกแนททีนะ เขาก็อยู่ด้วยกัน และตอนนี้นะคะก็ขึ้นมาที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เรากินข้าวกันไป คือเผ็ดมาก แต่ว่าตอนนี้โชคไม่ดีซะเลยฝนตกแล้ว แต่ว่าวิวก็สวยมากเช่นกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าสวยขนาดไหน เนี่ย ความหมอกขนาดนี้ เห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นอะ มันเป็นมันเป็นไอหมอกที่สวยงามมาก ตรงข้างล่างเนี่ยคือน้ำ ภูเขาคือชิดกับก้อนเมฆมากๆเลยนะคะ สวยงามมาก เก็บภาพประทับใจ เอามาฝากทุกคน แต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วต้องรีบไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
รักนั้นเป็นฉันใด